โคตรไกลเลย โอ้โห แม่งดักตบหน้าเลยฮะ อือหือ เออสวัสดีครับคุณผู้ชม ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ที่ผมตัดไว้ตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปมันจะยาวเกินไป ผมเลยต้องทำการตัดไว้นะครับผม ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเชิญไปรับชมกันต่อได้เลยครับ อ่าอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่น คือมันขยับอะไรไม่ได้ครับ มันมันทำได้แค่เดินครับ อ่า โอเคไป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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม้อะ มันมันต้องเหยียบเว้ย วิ่ง คือคือมันมันทำอะไรไม่ได้คุณผู้ชมมันต้องเหยียบอย่างเดียวเลย อือหืออือหือ อึ๊บอือ หลบหลบหลบโอ้ยน้องอือ น้องน้องผ่านอะไรมาเยอะแล้วแค่นี้แค่นี้น้องสู้น้องสู้อยู่แล้ว เออโอ้ไปไปวิ่งวิ่งโดดโดดโดดจะพ้นไหมเนี่ย ทำไงให้พ้นวะ ไม่ใช่ว่าพ้นนะโคตรไกลเลยโอ้โห แม่งดักตบหน้าเลยฮะอือหือ เออ นึกว่าจะพ้นซะแล้ว คือตอนแรกนึกว่าจะพ้นแล้วอะ คือแบบ อีกนิดเดียวอะ โอ้โห นี่น่าจะเป็น last boss โอ้โหแล้วแสงคือหายแล้วครับแสงข้างหน้า น่าจะเป็น last boss แล้วหรือเปล่าตรงนี้ แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ คือเราเสียชีวิตเหรอมันเลยไม่อันนี้ต่อปะ เนี่ยครับ เพราะตอนนี้มันมีแสงแสงแค่ที่เราตรงเดียวสายรุ้งก็หายไปแล้วครับ สายรุ้ง โอ้โห แม่งมืดมืดมืดมิดเลย ตอนนี้เข้า cutscene อยู่ครับ ผมทำอะไรไม่ได้นะ อ่า น้องตัวนี้มาครับ น้ำตาแทบไหลอะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย คือ ยังไงต่อ สู้ต่อเหรอ มา นี่ผมจะไปหาเจ้าหาพ่อผมให้ได้ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห น้ำตาไหลเลยอะ เฮ้ย อ้า คือแบบ เฮ้ย แบบ ผมพูดไม่ออกอะ เออ แบบทุกคนมาช่วยแล้วอะ เพื่อที่จะให้เรา ไปจากตรงนี้อะ โอ้โห เอาสิครับ มา เราผ่านตรงนี้ไปให้ได้ครับ โอ้น้ำตาไหลเลยอะผู้ชม แล้วเริ่มมีแสงสว่างขึ้นมาอีกครั้งครับตอนนี้ จากตอนแรกมันมืดๆนะแต่ตอนแรก มืดมากครับตอนนี้เริ่มมีแสงสว่างครับ โอเคครับมันจะล่อให้เราครับแต่ว่ายังเห็นอีกเหรอ ยังจะตามมาอีก เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยนี่อุ้ยหลายปุ่มจัง <laughs> ไปครับผม ขอ ขอให้ทัน โกรธแล้วครับโกรธแล้ว อือหืออือหืออือหือน้อง น้อง เฮ้ย เออกัดอีกอือวิ่ง วิ่งให้สุด วิ่งเร็วกว่านี้ ต้องวิ่ง น้อง เฮ้ย อีกแล้วหมัดนี้ อะไรอะ เฮ้ย อือหือ เออมามาอุ้ยลุมทุกตัวลุมทุกตัว อุ้ยดึงไว้ เอ้ย ดึงไว้ ดึงเอาไว้ ดึง บงกูวิ่ง วิ่ง เอ้ยผมกดผิดครับขอโทษ <laughs> มันต้องกดแช่เหรอผมไม่รู้นึกว่ามันกดแค่ครั้งเดียว ให้เต็มแม็กเลย ดึงเอาไว้ ถึงไหม ถึงไหม ถึง ให้ถึงเถอะ ถึงไหม ขอให้ถึง เหมือนเหมือนจะไม่ถึง ไม่ เอ้ย หัวเราะผมด้วย อีกนิดเดียวเองอะ แบบอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอะ แต่มันก็มันมันกว้างเกินไปด้วยครับนี่อะไรอะ นี่น้องผีเสื้อ น้องผีเสื้อที่เทวเทวดาให้เรามาไว้ นี่น้องขอบคุณทุกคนด้วย อ้าว น้อง น้องตกใจว่ามีปีกได้ไง นี่ไงน้องผีเสื้อที่หายไปนาน ที่ท่านเทวดาให้ไว้ โอเคครับผม โอ้โหน้ำตาแทบไหล มันซึ้งอะ ซึ้งจริงอันเนี้ย โอเคผม เอ่อ วงแหวนเป็นสีเดิมแล้วนะ โอเคครับผม ตอนนี้เราผ่านอุปสรรคทุกอย่าง เพื่อที่จะไปเจอเจ้านายเรา เรานะครับ โอ้โห ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณมากๆ โอ้โห ซึ่งรู้สึกเหมือนว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นละอองเป็นละอองมาเลยนะ อืม มันไม่ได้เป็นเส้น เหมือนแต่ก่อนแล้วครับ มันเป็นละอองออกมาเลยนะ พ่อของน้องน่าจะอยู่ข้างหน้านี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งมีขวด Energy อีกปะ <laughs> ยัง ยังจะต้องใช้อีกเหรอขวด Energy เนี่ย ไม่ต้องใช้แล้ว น้องเจอพ่อน้องแล้วเนี่ย ทุ่งพักสงบนะครับตรงนี้ อ่า นี่เป็นดอกทานตะวันปะ ใช่ใช่ ผมว่าใช่แน่เลย ดอกทานตะวันแน่เลยเนี่ย อืม มันเป็นทุ่งพักสงบครับตรงนี้ เอ่อ แต่ว่าละอองไม่หายนะ นี่น้ำต้นแอปเปิล ใช่ไหม หรือต้นส้มวะ ละอองไม่หายครับ โอเคครับผม ตอนนี้ วิ่งสุดฝีเท้า น้องจะเจอพ่อของน้องแล้ว นี่ไงครับผม อ๋อ นี่ไงจริงด้วย คนที่อยู่บนรถไฟจำได้ไหมครับคุณผู้ชมที่ว่าให้ตุ๊กตาน้องสุนัขสามตัว คือแบบ อืม รอนานเลยใช่ไหม พ่อขอโทษนะ คิดถึงจังเลย ในที่สุดนะฮะ <laughs> ในที่สุดน้องก็ได้เจอกับพ่อน้องแล้วนะครับผม คือแบบ โอเคครับ จบเรียบร้อยครับผมกับเกม My Little Puppy นะครับผม การผจญภัยของน้องบงกูนะครับ ที่ตามหาพ่อน้อง <laughs> ยมทูตโกรธเลย <laughs> โกรธแล้วแล้วแล้วคือแบบแก๊งแก๊งแก๊งหมาวิ่งหนีอะ <laughs> แล้วก็เออน้องแมวอารมณ์เสียเลย <laughs> แล้วน้องก็ได้เพื่อนใหม่นะครับ อืม อันนี้เป็นรอยเท้าใครอ่ะ อ๋อ อ่า แล้วก็เสกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เอ้ย น้องตุ๊กตากลับมาเหมือนเดิมแล้ว อ๋อ นี่ย้อนกลับมาที่ โอเอซิส นะครับผม อ่า ก็มานั่งพักตรงนี้ต่อ แล้วก็กลับมาที่ อ่า ภูเขาหิมะ ใช่ใช่ โอ้โห คือแบบ อ่า แล้วก็พาล่องเรือครับผมไปหา อ่า นี่ครับกลับมาที่เกาะครับผม เกาะทะเลสาบนะครับ กลับมาที่เกาะมาหรือเปล่า มันไม่เห็นเราอะ <laughs> แล้วก็มาหาน้องพูด อ่า น้องพูดอยู่ที่ ตรงไหนนะผม ลำธารนะผมจำไม่ได้ชื่ออะไร แล้วก็ได้เดินขึ้นสวรรค์ กลับไปหาท่านเทวดาอีกเช่นเคยครับ อ่า นี่ไงน้องที่ ที่ว่าโดนขโมยวงแหวน ใช่ไหม อ่า น้องยังรอดอยู่ อุ๊ย ดีจังเลย แล้วเราก็กลับมานอนพักที่ เอ่อ ต้นส้มนะครับ ที่เดิมกับเพื่อนสนิทของเรานะครับ เอ่อ ผมต้องขอบคุณเกมดีๆ เกมนี้ด้วยนะครับ คือแบบ ซึ้งมากจริงๆครับ คือผม ผมอยากให้ทุกคนลองเล่นเลยนะ เพราะว่า อุ๊ย เป็น เป็นการผจญภัยของน้องนะครับ ที่ต้องไปหาเจ้านายที่ตัวเองรัก โดย เอ่อ ไม่ย่อท้อครับ คือต้องอดทนและแข็งแกร่งเพื่อที่จะตามหาพ่อของน้องให้เจอนะครับ คือแบบ มีครบรสเลยนะครับ ทั้ง เอ่อ เศร้า สนุก ตลก คือมีทุกครบ รสทุกอย่างครับ โอเคครับผม จบลงไปแล้วครับกับเกม My Little Puppy นะครับผม เป็นเกมการผจญภัยของน้อง หมานะครับผม สนุกมากครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ ทำเกมแบบนี้มาให้เล่นนะครับผม รู้สึกซึ้งมากเลย ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ผมแนะนำเลยสนุกเลยครับ โอเคครับผม ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชมกันจนจบนะครับผม ถ้าชอบหรือถูกใจยังไง ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ เอาไว้เจอใหม่เกมหน้าครับผม เจอกันครับ